สังเกตเพื่อนๆหลายคนรอบตัว หากช่วงหลังเรียนจบยังไม่มีแฟน พอเริ่มเข้าวัยทำงาน ส่วนใหญ่นะครับ มักจะบ่นว่าหาแฟนยาก ทั้งๆที่ตอนเรียนอาจจะเคยฮอต มีคนเคยเข้ามาจีบมากมาย แต่พอเข้าสู่วัยทำงานกลับโสด บางคนไม่ได้อยากครองโสดเลยด้วยซ้ำแต่ทำยังไงก็ไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที เพราะอะไรทำไมพอถึงวัยทำงาน แล้วหาแฟนยากกว่าตอนเรียน ลองมาดูสาเหตุที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันดีกว่านะครับใน ทำไมตอนทำงานหาแฟนยากกว่าตอนเรียน มาเริ่มกันที่ 1. เขามีคู่กันหมดแล้ว ส่วนใหญ่ในที่ทำงานนะครับ ใครๆก็ต่างมีหวานใจเป็นตัวเป็นตน บางคนก็คบกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยนั่นแหละ ส่วนคนโสดๆที่เหลืออยู่ก็อาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณ อย่างไรก็ตามนะครับ มนุษย์เราก็ยังต้องการคนที่คลิกกันอยู่ดี ถ้าหากไม่ใช่ ฝืนคบไป สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดนะครับ 2. รูทีนชีวิต ตื่นนอน ทำงาน กลับบ้าน แล้วก็นอน ใครมีกิจวัตรประจำวันแบบนี้บ้าง เช้าตื่นมาเพื่อฝ่ารถติดไปทำงาน จากนั้นก็อยากจะกลับบ้าน หลังจากที่ทั้งวันต้องออกไปเผชิญกับปัญหารถติด การทำงานที่แสนวุ่นวาย และคุณก็แค่อยากจะทิ้งตัวลงบนที่นอนในห้อง ที่รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่แสนสบายที่สุดแล้วสำหรับคุณ 3. เพื่อนหายปาร์ตี้น้อยลง ก็เพราะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ การนัดเจอพบปะสังสรรค์เพื่อปาร์ตี้กัน แบบสมัยตอนเรียนก็จะน้อยตามลงไปทุกทีทุกทีนะครับ จะนัดรวมตัวกันก็ยาก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้ออกไปเจอผู้คนก็มีโอกาสน้อยลงไปด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณยังโสดอยู่ยังไงล่ะครับ 4. เลือกมากข้อแม้เยอะ ตอนสมัยเรียนยังเป็นเด็กอ่อนประสบการณ์ พอใครเข้ามาหว่านขนมจีบ คุณก็อาจจะ say yes แต่พอโตขึ้นมาเริ่มทำงาน และก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเริ่มคิดจริงจัง จึงมีข้อแม้เยอะ ไม่ตกลงปลงใจกับใครสักคน เพราะยังไม่โดนใจ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาแวะเวียนจีบบ้างอะไรบ้างก็ตาม แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณก็เลยยังโสด แต่ก็แอบมาบ่นกับตัวเองทุกทีนะครับว่าทำไมไม่มีแฟนสักที 5. ความสดใสและเสน่ห์ที่เคยมีหายไปนะครับ ลองสังเกตตัวเองในวันนี้กับเมื่อตอนสมัยตอนคุณเรียน คุณเคยอาจจะ popular เพราะดูดีสดใส แต่พอเริ่มทำงานความเครียดจะทำให้คุณดูหม่นหมอง อย่าทำงานจนลืมดูแลตัวเองนะครับ ทั้งสุขภาพทางกาย ควรหมั่นออกกำลังกาย เลือกทานอาหารดีๆ ให้ตัวเองบ้างนะครับ และสุขภาพจิตก็เช่นกัน อย่าเครียดกับงานจนทำให้ชีวิตไม่สดใส ไม่มีรอยยิ้มทำให้ใครที่เห็นไม่กล้าเข้ามาใกล้คุณก็เป็นได้อีกเช่นกันนะครับ และสำหรับคนโสดก็อย่าไปซีเรียสอะไรกันมากมายนักนะครับ ถ้าจะมีมันก็ต้องมีสักวันนั่นแหละความรัก แต่ถ้ายังไม่มายังไม่ใช่ ยังไงมันก็ต้องเป็นโสดต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ